แต่ถ้าจะพูดถึงมาตรงนี้เราเริ่มต้นจากศูนย์น่ะเราเห็นว่าเรามาตั้งขายรถเข็นของทุกอย่างก็ใหม่หมดนะ
ค่ะ
รถคงรถเข็นจานเจินอะไรทุกอย่างมันเพิ่งแกะป้ายแดงมานี่
เออ
ความรู้สึกพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่จะไปอร่อยอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ อา
จริงๆความตื่นในความรู้สึกนี้มันก็มีนะอันนี้มันเหมือนว่าเราพยายามควบคุมได้เพราะว่ามันขายของมาแบบนี้มาเยอะแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเขามากินใช่ไหมเขาก็ดูคนทำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนทำมันคล่องหยิบโน่นหยิบนี่อะไรต่างๆบางทีมันอร่อยตั้งแต่เห็นเขาทำแล้วนะความประมาทความรู้สึกมีแต่ว่าตัว
อา ต้องเก็บ
เราจะเราจะไม่ให้ไม่ให้เขาจับ
แล้วใช้เวลานานไหมคะ กว่าคนจะรู้จัก?
ประมาณสักสองปีกว่าๆ
ลูกค้าเข้าระดับนี้นี่ใช้ข้าวเยอะมากไหมคะ?
อ่าร้อยโลอย่างนี้แหละฮะ
สถิติสูงสุดเลย
จำได้ฮะ
ค่ะ
พันสามร้อยสรุปแล้วคืนนั้นลุงไม่ได้นอนเลยมีเยอะกว่านั้นก็มี
เท่าไรคะ
พันแปด
พันแปดร้อย กล่อง
ครับครับ
โอ้โฮ น้ำซุปค่ะ นี่เลยชามเบ้อเร่อเท่อ เขาเสิร์ฟอย่างงี้เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะคะ ปกติเลย อื้อฮือ ให้น้ำซุปเยอะมากเลย <chuckles> ขอชิมข้าวก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนเข้าไปในครัวเขาอะ ข้าวน่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยดูดิ เขาบอกขายดีๆ ไอ้หม้อใหญ่ๆนั้นน่ะ เขาหุงวันหนึ่งถึง สิบเอ็ด หม้อเลยนะ หอมกลิ่นข้าวมันไก่ ลองเลยนะ อืม หอมดี ข้าวอร่อยเนาะ ท้าพิสูจน์น้ำจิ้มคุณลุงกัน คุณลุงบอกว่ากลมกล่อมอร่อยไม่เหมือนใคร เป็นรสชาติที่ได้สมดุลทั้งทุกรสเลยอะค่ะ มีความเผ็ด มีความอมเปรี้ยว มีความเค็ม มีความหวาน คุณลุงปรุงน้ำจิ้มอร่อยมาก เดี๋ยวมาราดซีอิ๊วหวานกัน อืม ไก่อะเขาจะมีความติดหนังมานิดนึงนะ ตอนพี่ก้อยราดน้ำจิ้มซีอิ๊วดำเข้าไปอะ กับไอตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่อะค่ะ พอมันมีความหวานและความหอมของซีอิ๊ว เออแปลกเนอะ ซีอิ๊วดำของเขาเนี่ยหอมนะ ปกติบางทีบางร้านน่ะไปกินซีอิ๊วดำอะเขาจะหวานอย่างเดียวแต่เขาไม่มีความหอม แต่อันนี้คือมีความหอมของซีอิ๊วด้วยนะคะ มันก็ไปปะปนอยู่กับไอตัวน้ำจิ้มข้าวมันไก่พริกขิงกระเทียมดองเนี่ยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าคนจะเข้าร้านคุณลุงบุญเลิศตลอดเวลา อืม อร่อย เขาเรียกว่ารสชาติถูกปากถูกใจ <chuckles>